เจริญเพลเวลประธานเฟดยืนยันในเตียนิยวงยูเอชจตาวลดอัตราดอกเบี้ยาายอดดาวเจเนนอนเนีนยกูอัาตราทรัมเทียเจดีแวนส์รองประธานาธิบด,ดีหัวเสียเกินเก่าเลยนะโอเคนู่งอกูเดอะฮองคริปโตอยอดทรงใจจงพี่เสดเดออยียกุนู่งอกูกูากาจะก้าวไปรออัปเดตข่าวคริปโตารายวันด้วยเทย่านี้กะนู่งอกูกูยอมมัวเข้าทรงเทียกูยอาจจะโชว์ทงเท่านี้กะสำหรับเฟดนี่ะโอเควันนี้ไปอ,อย่ามูใช้เข้าเกนเนียทอเฉดเดียป้ากด อี่เล่นยิไลคท Subscribe ตัวกูช่องนอกราบกำลังใจตัวกูเราอัปเดทข่าวในตัวเป๊ะเตาใช้ส่วนนู้น่ะยะโอเคเป็นหมดใช้ข่าวตนู่นนอนฟิสสแนกรีอินเดกูยารจัเจานำมายาร์จาบจีนน่อยะกูจึงย้อเจับค่ากร i สเลโกนโอเคเปกูของเราใช้ตลาดดยรวมเมื่อกี้น่ะยะน่นอนเนี่ยกูยาร์ตอยู่ในคอนเนนอนนะกูมวาเรารู้เรียนวันหนึ่งเลี้ยงเล็กเท่านั้นยะแต่สิกูจึงม่เอาไปรู้วันหนึ่งพามแรงเกินน่อยะ Lạc nền gạo, gạo liền pi này nọ liền pi này nọ, gì gạo nã, lúc nào giờ gạo apt thế này nọ pham lọ chấp nhận nào yo là syrup này nọ pham lọ check kênh gạo nã, bôi nền gạo 1% gạo giờ họ ai show, giờ nào ip, giờ nào cứ giờ green energy nã, green min ถอนนะเนะะีกูชีพัมเลยกูชี้ยอดเราพวงผักตัวและเนะโอเคขอเข้าอวดไปเหยียบพลาดชิตเตอร์ยอเเ้าลูยอาทิตย์เนาะกันเนะี่ยอยาเข้าเดาเจอร์ร็อปเวลประธานเฟดนะนาะตามคำเชิญเดอทรัมป์นะี่ยเราเชื่อตามธรรมเนียมเดธรรมเนียบข่าวนะเนะี่ยอีชองตื่นเนาะประธานเฟดเนาะอยู่จู่ไปเสนอตัวถายจอเรื่องเศรษฐกิจการเมืองนะอยอดเ้าต่อไวท์เฮาส์เราเชื่อ,อทำเนียบข่าวนะเนะี่ย อีส่งในจุดตะมูอ๊อสเราในอยากอีสเรอยู่จุดมูอ๊อสนู้นแนะกูย้อนย่อดาวรูอาทิตย์น้อยยวันอังคารเที่ยววันพุธนั่นในอยาโอเคอัวเราเนอประธานเฟดในเตาหมูกล่าวสุนทรพจน์เราต่อไวท์เฮาส์นึกกูไฮดาวน่าแด่ชิมากูย้อนยกออ้อเรื่องอัวจะจังจังอัวในเตาถายเกี่ยวกับโลกคริปโตนอเราไปต่ำลงในอยาสำหรับเรื่องแรกเราเชียร์เรื่องที่อีในอยานึกกูย้อนเรื่องหลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยในในอ่ย หนูกู้ฮาเตายืนยันให้เตียหนึ่งเฉงชีเต่ารีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยยอดเต่าจนอนเนะด้วยเหตุผลในเตียแต่เชนอนะหนึ่งเฉงชีเตียอินฟลชันและชียสภาพเศรษฐกิจถดถอยในเนี่ยหนูกูจเงเจียให้เตียแต่ช้นอสหรัฐอเมริกานาะเศรษฐกิจนี่จังแข็งแกร่งกันเนี่ยที่รีชีเต่ามั่วแผ่นอยู่ว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยยอดเต่าจีนอในเนี่ยเรื่องเอ่อเรื่องที่อ้อนเนี่ยกู้ยังเรื่องอัวเฟดนอนเต่าจอใจเต่าจอธนาคารสามารถ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตเตานียะาหนึ่งจ็อกเกลือนี่อยาตะทลอเฟดรัสเซียธนาคารกลางนอนหนึ่งเตากำกับดูแลเทียหนึ่งเตาห้ามจิบูตเจ้าธนาคารนอนอวตารกรรมรัสเซียเกี่ยวข้องซักคริปโตเคอรุนซี่นียะตัชชีนุนนอนนยะประธานเฟดนอนหนึ่งกู้หอเตาจอใจรัสเซียปล่อยเจ้าจอธนาคารนอนหนึ่งสามารถดำเนินธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมคริปโตเตานั่นน่ะกูอยากให้เข้อโฉงเก่าเจาเจาะธนาคารเทียโลกคริปโตนี่อย่ กูกูาเสริมอีเลี่ยนีทยาจร์มพลเวลลยาประธานเฟดอนุกู์าตาหายใเรื่องเตเบิลคอยแทนายะนใกู้ข้าเตกู้ยืคอยรงเกยอวสภาคอนเกรสอนุกขาวตาผักดันได้ร่างกฎหม่เสเตเบิลคอยอวัยวรหลกํำกับดูแลเซิรบิลคอยยอเตาเจนอเทียกู้ยคออวัยวรงเกยเก่นัยรนียรใช้เตาเตียจอร์มพลเวลอนึกู์ปอรงจอดเตาได้ร่างกฎหมาย่เทียกู้มวนเาาตู่งสออวัยอไฟ รีพลับิกันเนี่ยนะหนึ่งกูหอเตากดดันเทียนองจอจรมพเวลยงเฮียยาวิริยาฮอจีปรับลดอัตราดอกเบี้ยยอดเจนเนอร์เนี่ยจรมพเวลนั่นหนึ่งกูหอเตาเตะจอดสส่วนดอกเฮียรและจฉงอยู่คอยระวังพผนลอนได้ขออว่าโดนัลด์ทรัมป์เตาเพิ่มภาษีทั่วโลกแปดสิบประเทศเนี่ยีเจ้าลุตเตชา์ทั่วโลกว่าทรัมป์เตาเพิ่มภาษีทั่วาลอนได้เนี่ยในเฉยชีเตาปรากฏยอดเจนเนอรและจฉงอยู่ว่อบอดตัวเลขเศรษฐกิจยอดเจ้าลุตีนอนน่ะใช่หนึ่งยอดปรากฏเราจงใจแล้ว มารีสีสีเชียด้วยอีจอนจีนั่นนยโอเคสำหรับข่าวอัวประธานเฟดมูกล่าวสุนทรภพเจ้าต่อไวท์เฮาส์เยนิมูลินอ่นนยนึ่กูยอยข้ออัวยงเจ้ารถคริปโตท่เนี่ยขาขอชีปรับรถอัตรเบียนอนึกกูหัวจ้ตลาดเฉยๆย่นี่ยกูชีมวนผลแลชีนดาวเจ้าตลาดที่อเท่าเดีรอเนี่ยาขออวโพเวลนนนีกาดรถอัตรเบียนนกูวเจาเจริวนส์ลอชียอ รองประธานาธิบด nah uh ีนายานกหตต่ลอกดดันเจอร์ชียต่ละลห้เจ้ขอรู้ว่นดีประธานเฟดในต่อไฮเตียนิตการอตอเบียนายจะดีเวสในกุฮาตอไฮเตียในถอนเนไฮเตียเยาวีดัชชีนายวอันเตว่าอยูว่เลือกตั้งประธานาธิบดีน่ยประธานเฟดนอนเนฮอร์ดอัพต่อดอกเบี้ยจอรินดาชิจ้าพอยตอชิยาสจุชเปอร์เนตเกนั่นย

จอมพลเวลนะนันเนอร์กูจงังเตาเน้นย้ำให้เตียนเนทออิสระในเนี่นยเนืจีขึ้นกับฝ่ายบริหารรัสเซียฝ่ายรัฐบาลอวยอโดนัลด์ทัมปหลายเนาะเนื้นอยัวอวเป็นกลางเทียเนยัวอวอ,องค์กรอิสระขอตำแหน่งนอนนงเนย้อาตัวกำกับดูแลเนืมารีอวตัวกำกับดูแลเน,นาะเนาะจอมพลเวลกู้ชงเตาเน้นยำน้ำในตดเทียเข่าวกู้อว์จอโดนัลด์ทรัมป์เทียนจิริเวนส์สลอสเชียรพับริพับร,ริกันเนาะกู้ชิชวนเจ้าเชีประชาชนเนี่ยตั้งใจสำหรับ ฝ่ายเดโมแครตหลายๆกู coupon, ้จึงยกย่องประธานเฟดเกินกาลิเทนาให้จสั่งห้องเจ้อว่าประธานเฟดเหน่อตัววินด้ากู้ฮอลลอดขาจตัวไปต่อเป้าอีคอนจิยะคอนโนกู้ย่อ สกอตเบสเซนลอชียารัฐมนตรีคางดัตา์อเมริกานะะีน่อ่ะนกู้เาตาตาลอ้เตียนึกประสบความสําเร็จจ้าก,การประชุมยอดเจ้าน,นุ่หนอแหงนั่นน่ะนักกู้เาตามัวสัญญาณไฮเตียได้ร่างกฎหมาย one big beautiful bill นเนี่นึกอยู่ว่าการลงนามลอชิยอยู่ท่านการลงนามยอดเจ้านูวันที่เปล่ารู้ชารินดูว่าเย่อวันซาตดักเชัตอเมริกาเน,นีน่นยจไล4นะเซตาเตีย ทรัมป์และนายกนิยต์ย้ายตัวน่งอวนเีัยออกสื่อนายะเนี่ยเซ็นเอกสารราชญาติราชินีเพ่งเหยียบว่โพสต์เราโซเชียลมีเดียเจาแนงตาเปล่านายะแต่เราโน้จุไลโฟนทรัมป์หนึ่งกู้อยู่มั่วการเซ็นแต่ร่างกฎหมาย ว One big beautiful view น้อออกทีวีแล้เชื่อแต่เดาเดตเตอตอบเท่านั้นเนี่ยกูอยากอีกขออุ่นร่างเก่าหน้าอยากให้เตี๋ยได้ร่างกฎหม่นั่นเลยเตาผ่านหน่อยเถอะวีร์เขาขอให้เตี๋ยได้ร่างกฎหม่นั่นเนี่ยหนึ่งมั่วการชิงงบประมาณเตาแห่งนี้่ยอยู่มั่วการพิมเนียนเตาแห่งเราอาจฉีดเราระบบเศรษฐกิจเนาะอยู่อุ่นเพะการคิวอีนั่นเนี่ยคิวอีน้ออยากพิมเนี่ยแต่รออยู่อเราเนี่ยเฟ้อเทียจ่อราคาสินทรัพย์นั่นเยูอเจมูนั่นเนี่ยตัวอย่างเช่นเออ่ ทองคำเทียบบิตคอยล์เราชิยอหุ้นประมาณน,น,นะะั้น่ะส่วนสีขขงนอแน่ะขานอกูยอแชนลิงนะนี่นนะแชนลิงโอยารู้เรียนลิงนะเนี่ยหนึ่กูหาราพัมเก่าเปอร์เซ็นเนี่ยหลังจากอันนกนนว m a s t e r ร์การ์ดอัวพันเนอร์ชิพเราชิยอจับมือตัวเตกองเตนจอจาวแชนลิงนะเนี่นอยอัวอยู่ว่าเจาบระบบเครือข่ายบล็อกเชนดอะแชนลิงนอจมูเชื่อมเรนนาม a สเตอร์การ์ดออยู่ว่าเจาหลอบบบริการจอ ลูกค้าดัดมาสเตอร์การ์ดย่อเปผ่าลร้านเล่งค์เก่านนะกูยันต่าเก่าที่นี่อวเตาราคาดัดแชรลิงและชิลุเลียนลิงเราเยี่ยมมุดงในแบบเก่าเปปเปอร์เ็นก่านะกูย้ยขอวดทรงเก่าเต่าโลกคริปโตในท่นี้อวดจอองค์กรและชียเจอะแพลตฟอร์มกันชำระลอลีมาสเตอร์การ์ดที่ visa แลยจะน้องกันอตัวเต็นเจจโลกบล็อกเชนนั่นและที่กูย้ายขาอวดงเก่านัภาพอวเปอนซื้อนมากูย้ายขจงแต่ชมา ในการปฏิบัติตัวจริงนอตเราหนึ่งอยู่ชุชัวรงปัจจัยเจ้านักลงทุนที่จาผู้ใช้บริการเนี่ยวิเครอเตียอย่าละมั่วการชิตัวเตลินอที่ชีกองเตลนอเลยนอเตอร o เราอยู่เอาจอมัวการเก็บท่าธรรมเนียมดาวขั้นตอนเนี่ยกูอยู่เอาจ้ายุ่งยากชากูว่าช<ป>ีค like, ริปโตโดยตรงนะเท่นั้นแต่ช <sometimes S 1> ีจสอดแนมสิี่ยมั่วกก่งเตลินอหนึงยิ่งรงดัวยัดตลอนะโอเคขนาดนั้นกูอยอกแชร์ลิงก์นนตาวตลอง โพสทวิตต์ขอเชิลิงเทียร์ m m a s ต e r ์ a าร์ดโน่ต่ออู่ t ัน r ุ์ชิพเลยชี้ยาต่อของเต็นยอเรียนที่นีน่อีคอนจีอยากขนอกูยยอบริษัทเกมนะ่อยยอ sharp link gaming นนนี่ยหนึงกูหอเตาเพิ่มการถือของอีเทียมจีเลยที่น่านึงเตาอยูอีหมื่นออฟฮาร์เต ETH วัวยอดมูลค่ายอดเปเจ้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐว่าเจ้าตัดชนอย่ชับลิงก์ i n k หนึ่งกู้ห้องต่อถือของอีเธอร์ดั้นทอยยอด200,000หยี่มเงื่อนหยี่พาเปลือบปัวชัดเจาหยี ETH เนี่เจ้าเนรู้คังสำรองอีเธอร์ทรัชเชอรี่เหรีนะยอดมูลค่ารวมเดิมจออีเธอรอวัวหนึ่งถือของนอ ตันทอยยอเปล่าบัวชาเจ้าแต่ล้านเรียนดอรสสารเก่าะนะนะ่ะนึกกูจังต้เตียนี่ยอลรู้บริษัทเอกชนอัวถือของค,คริปโตเคอเรนซี่เราเชียอิีเรียมนอ้อรายใหญ่อนนนันดับต้นๆได้จอบริษัทเอกชนอัวถือของอีเทเรียมน้ะนะรองจากแบล็คล็อกเก่าซึ่งหนะ คกูยายข้าวงก,การเเก่าจอ,อีทียมท่านน่ะอยาอวมั่วจ๋อบริษัทมหาชนทียมบริษัทเอกชนนอนเนืตาถือรองอีียมวกองทุนทรัชลีเจไลีเอียไมเคิลเซเลอร์โชิอาไมคสตาร์ซถือรองบิทคอยทียกูเชียมั่วเพียงข่าวดีท่นนะอยาข่าวร้ายเราก็มั่วท่านาน่ะอยาคนนอนนึ่งยอยอต้าชากาลีเนีย่อย่าเกาลีเนีย,นยสร้างเรื่องเะยท่าน,านาย่ะ ก็เียเนียนะหนึ่งก็ม่วจอ๋อแฮกเกออัวมูปลอมตัวชีอไอเนี่ยชี a อไอปลอมตัวปลอมใบหน้าเพื่อรอประชมุมราชียอซูมคอนะอย่าอ๋อหนึ่งปลอมตัวผ่านรู้ซูมคอนะอย่า i ดิฟแฟกซูมคอนั่นะ นึป,น launch, นปลอมตัวผ่านรูดซุมคอนอเพื่อรอแฝงตัวก้าเจ้าเจาะองค์กรและชี้แจงเจ้าพนักงานอวนยอดเจาะองค์กรอวนหนึ่งอวนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี่นะเนี่ยหนึ่อีว่เต้าหน้าเจ้าพนักงานได้กดแลดาวน์โหลดมาวแวร์นะเนี่ยแม็กโอเอสอวนยอดอิตูลิงอวนหนึ่งตื้เชื่อมต่อเจ้าบรูโนรอฟกรุ๊ปอวนยอดกลุ่มแฮกเกอร์ยอดเจ้าชาเกาหลีเหนืออย่นั้นนะเน่ยโอเคขอน้องคุยกับเขาว่าเขาไรยอดเจ้าช้าเกาหลีเหนือนะเดี๋ยวเราควรจะต้องยืนยันให้เตียหนึ่งตื้อสัเร็จร หล่อๆจีต้านอตสิ่งกู้ถือในเตีย่อีกข้ออัจฉรกรรมวอลลอกังนเก่าเนื้อจอวงการคริปโตนอตี่นี่เนี้ยเลโกจิซ้อถือเบาจากแต่เมืองนอตี่นี่โอเคกูกูดหาจะเป็นหล่อใช้ซอนแต่หุ้นวันนึงว่าเกี่ยวกับบิตคอยน์นี่เนี้ยแต่ในย่างหุ้นแบล็คล็อกว่าว่าจะบนะิตคอยน์้ะนู้นนอเนีายกูอยากเพิ่มหล่ออีกจุดจั่วเปอร์เซ็นต์ก่อนนะกูอยากเพิ่มตอกเนเก่าในขณะที่ราคาบิตคอยนี่เนี้ยหนึ่งยืนเหนือ 1 5 0 0งเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะเนี่ยยี in ่สิบเจ็ดพดอลลาร์สหรัฐนะน่ะแต่ชน่ากูย่อจะยีสิบเจ็ด <mak> พันดอลลาร์สหรัฐเก่านะราคาบิตคอยก็้ย่อดิดตัวขึ้นไปนู้ติดต่อกันแล้วเอี่ยกู้ย่อฟื้นตัวหลังจากัวเจ้าแรงสันสเทียนส่งครามจะเป็นออกกลางหลอดต่อมนู้นแล้วเนี่ยส่งครามจะเป็นออกกลาง อิสราเอลอิรานเนาะกูฮาเตาจบลงแล้วนะว่าเตาชีชัดตันทอยยอดเก่าออสโนนี่อนะนที่เรียกว่าเตาสินทรัพย์เสียงเทียหุ้นเนาะเยลรอนะ โอเคนู้นละก็ช่ว่มาชินดาอยากไปกูฮอลล์ปิดข่าวด้วยบิตคอยฟรอสปอร์ดทีเอฟนั่นเลยะโอเคนูนบิตคอยฟรอสปอร์ทีเอฟกูมั่วแบล็คล็อกและชีไอบิตอยู่อรอยาเปล่าปวไปเจ้าเจ้าล้านกันน่อยอ่ะโอ้โหอยู่เราเเกงกันนะหลักปวล้านที่ช่งยอยาเปล่าปวล้านกันน้อยอ่ะฟิลิตี้กูอยู่อะไรยากยีเจ้าชี้จุดออล้านกันนะอัพเมิทกใช้กูอยู่อยากเปลาเจ้าเปจุดยีล้านบิตไว้กูอยู่อ่อยจวาจุดยีล้านก็นน้อยะนูนอเยอโหนั่นเลยะ เราชลุ้มเบงเดอร์ูปกองทุนย่อเวเนสนนน่ก็ต่อยอดยอเจ้าล้านเท่นะวันนี้ก็ต่อยู่ยอชาจุดีล้านเท่านี้่ะเทคนิคอุตร์มวยังนหลนทอยอทีปัวยี่เจ้ายล้านก่นะโอ้โหครึ่งพันล้านก่อนนะเน่นั่นแลาเก่งเก่าเลยนะยเจ้เจ้ปัวล้านนหมอที่นู้นนเนี่ยเจามยเงยไหลเข้ากงทุนบิตคอย ETF ยออีพาร์ล้านก่อนะดาเก่งเก่าเลยยอเียงนอจิมมเที่ย nên nó bây giờ tao ở all time high đuổi chia nè Ethereum Flow ETF cũng muốn à. à à. nhận à. gà, à. à. gà, à. gà, gà thế này à. ạ Blacklock của tao dù là giờ triệu cho ý lãn của này ạ Pretty của tao mua cho nên cậu cháu chút xa nữa nè Thế thì tao muốn gà lọt ý này ạ Cô muốn gà này rộng đùa mất nhẹ tở này ạ Năm mong lúc nào muốn gà lọt gần cầu thế này ạ lập Black công thôn Black nó muốn bỏ อีคอยอบลกล็อกนอนเตามัวอ <orship> ีทเรียมเตากันเกลนะรงเกามัวจออีมืนตาอีทรเียมเกาเท่านั้นะตัชินกู้หัดการมวอยู่หล่อภายในนึงกับราอสมมงนซีอภายนนู้นอนซะหนมัวการมัวเทียสึงอยู่เทียสเนอูย้ายขออวแปลกใจเจ้าจอนลงทุนกันเกลนัะแล้วกูมัวการนุ่งเจ้าขอแต่เหมือนอเจ้ารู้กงทุนบล็กเรานั่เท่านันี้จะริจารีอะไปกู้มาลยติดตามจีมูเชยอยู่ตรงริจารอยั่นอ่ะจาอิจานะ โอเคเดี๋ยวเรจะเข้าว่ากูจะรออัปเดต่อไปต่อเปน่นเนี่ยขอจังเกตเาะเจย่าเฟตสินะเปียเตอจับตาใช้เฟใช้ลายม่าแผ่นการบริจาคสีมุ่งเน่ยกู้คำว่าเขาเลยเตียอยว่รถอัตรเปียเนียตวลุชชนเลนตุลเทียกูหาเตียชีลุเที่พวเรานักลงทุนสับสนกันก่อนเนี่ยให้เจ้าเขาตั้งมังเฟเดนเทียยยันเปียเ่อเต้าติดตามเข้าอย่างใกล้ชิดไปที่หลือชงเข้านี่ย่ชีทอนเากติดตาม เราจะยากสัครลกูช่องนะออเด e ม o n ค r y ปโตนะกูจออัพเดทเข้านะเราองนอตเป้ตากาส่วนูนะโอเคนู่นเราจะกูหาเจ้าเปออัพเดทเข้า,นะา,า,รารเรื่องสียเป็นมาอัพเดทเข้า,า,าดูดานนตะกินจิมูนูน่ะกูลราจไปเร่อรเสียเป็นมาเรอัพเทีขดูเลยจ้กู Mon ค r y ปโตช่หยมุนตุนียชุดตาเกิดเป้าบิตคอยกันเงินยุใไม่